สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยศาสตร์ไพ่ทาโร่จากนายจันเจ้า การทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมเพื่อใช้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ใช่คำทำนายรายบุคคล หากต้องการความแม่นยำเฉพาะเจาะจงมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงแบบส่วนบุคคลนะครับ ศาสตร์พยากรณ์เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้า อย่าได้ยึดถือจนเกินไป เพราะในท้ายที่สุดชีวิตเราดีขึ้นได้ด้วยการลงมือทำของเราเองทั้งสิ้น รับเอาพลังงานดีๆ ไปใช้เป็นแรงใจ และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวกรกฎ เปิดมาด้วยไพ่สิบถ้วย ไพ่ที่สวยงามมากสำหรับเรื่องครอบครัว ความรัก ความสัมพันธ์ และความสุขที่เกิดจากคนรอบตัวของคุณ ปีนี้เป็นปีที่คุณจะได้รับพลังงานอบอุ่นจากบ้าน ผู้คนที่คุณรัก หรือสังคมที่อยู่รอบตัว เป็นช่วงที่ทำให้หัวใจของคุณรู้สึกเต็มมากขึ้น บางคนอาจมีข่าวดีเรื่องครอบครัว ความรักที่ไปในทางมั่นคง หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกับใครบางคน แต่เมื่อไพ่ The Tower ตามมา มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นเหตุการณ์ที่สั่นคลอนเสถียรภาพบางอย่างในชีวิตคุณ เพื่อเปิดโปงความจริงหรือโครงสร้างที่ไม่มั่นคงให้เห็นชัดเจน อาจเป็นเรื่องงาน เรื่องบ้าน หรือความสัมพันธ์บางส่วนที่ต้องถูกปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนี้แม้จะดูแรง แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ชีวิตของคุณเดินไปในเส้นทางที่มั่นคงกว่าเดิม สี่ไม้เท้าต่อจากนั้นนำความอบอุ่นกลับมาให้คุณอีกครั้ง บอกถึงการฉลอง ความสำเร็จ หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และอยู่บ้านมากขึ้น บางคนอาจมีการย้ายบ้าน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น หรือได้ทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีความสุขแบบเรียบง่าย เป็นพลังงานที่ช่วยปลอบประโลมหลังจากเหตุการณ์แรงๆก่อนหน้า เมื่อ Wheel of Fortune ปรากฏขึ้น ไพ่ใบนี้สะท้อนการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สอง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่หมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปีนี้จะมีจังหวะชีวิตที่ผันผวน แต่ในทางบวกมากขึ้น คุณจะได้รับโอกาสที่ไม่คาดคิด เรื่องที่เคยติดขัดจะค่อยๆ เคลื่อนตัว เรื่องที่ฝืนมานานจะเริ่มดีขึ้น เป็นปีที่โชคชะตาหมุนเข้าหาคุณในหลายด้าน ไพ่ The Emperor นำพลังความมั่นคงเข้ามาสู่ชีวิต ให้คุณมีความเป็นผู้นำมากขึ้น มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ และมีอำนาจในการจัดการชีวิตตัวเองได้ดีกว่าเดิม บางคนอาจได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ หรือมีโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินและงานมากขึ้น ปีนี้เป็นปีที่กรกฎจะยืนอย่างมั่นคงกว่าที่เคย สิบไม้เท้าสะท้านถึงภาระที่มากขึ้นในช่วงกลางปี คุณอาจต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างมากกว่าเดิม หรือมีงานที่ต้องจัดการเยอะจนรู้สึกเหนื่อย แต่ไพ่ใบนี้ไม่ใช่การเตือนเชิงลบ มันบอกว่าคุณมีความสามารถพอที่พาทุกอย่างให้สำเร็จได้ ขอเพียงจัดลำดับและไม่ฝืนจนลืมพัก อัศวินถ้วยนำพลังงานความรัก ความโรแมนติก และความรู้สึกดีๆ เข้ามาในปีนี้ เป็นช่วงที่หัวใจของคุณจะอ่อนไหว เปิดรับ และมีโอกาสมีคนเข้ามา หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่พัฒนาไปในทางที่ลึกซึ้งขึ้น บางคนอาจได้รับการสารภาพรัก หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างคาดไม่ถึง เมื่อไพ่ The Chariot เข้ามา เส้นทางชีวิตของคุณจะมั่นคงและมุ่งมั่นมากขึ้น เป็นปีที่คุณจะมีพลังในการลุย งานที่ตั้งใจจะสำเร็จได้ด้วยความแน่วแน่ของตัวเอง บางคนอาจมีโอกาสเดินทางไกล เรียนต่อ หรือขยายงานออกไป ไพ่ใบนี้ยืนยันว่า ไม่ว่าจะเผชิญอะไรก็ตาม คุณจะขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ราชินีถ้วยสะท้อนถึงพลังงานด้านอารมณ์ที่ลึกซึ้ง คุณจะมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้น มีความอ่อนโยนต่อตนเองและผู้อื่น และรู้วิธีเติมเต็มใจของตัวเอง เป็นปีที่คุณจะหันเข้าหาความสงบ ความสมดุลภายใน และบางคนอาจมีพลังงานด้านศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ หรือจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างเด่นชัด หนึ่งถ้วยปิดท้ายปีด้วยความสุข การเริ่มต้นใหม่ และความรักที่บริสุทธิ์ เป็นสัญญาณของข่าวดี ความสัมพันธ์ใหม่ การคืนดีกัน หรือมีโอกาสที่ทำให้คุณยิ้มได้จากใจจริง เป็นปีที่เริ่มด้วยความอบอุ่น ผ่านความสั่นคลอน และจบด้วยการเปิดหัวใจรับสิ่งใหม่ที่งดงาม โดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวกรกฎ เป็นปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย เริ่มด้วยพลังงานของความรักและความสุข เจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สั่นคลอน แต่จะค่อยๆ ฟื้นตัวกลับมาสู่ความมั่นคง ความก้าวหน้า และความสุขทางใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เป็นปีแห่งการเติบโตทั้งด้านอารมณ์และชีวิตภายนอกอย่างแท้จริง หากเพื่อนๆชอบการทำนายครั้งนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป